ค่ะที่รัก
เออเออ เฮ้ย นี่ มึงมาหอมแก้มแฟนกูได้ไงวะ
อ่ะ สามพันบาท ค่าที่หอมแก้มแฟนนายเมื่อกี้
กูไม่ตลกกับมึงด้วย
อ่ะ นี่ห้าพันบาท กูก็ไม่ได้ตลกกับมึงเว้ย
นี่นัท
ตามนี้ครับ
นัทนี่นัทจะทำอะไร
พอดีว่านัทต้องใช้เงินเพราะตั้งแต่ที่นัทคบกับเอิญนัทก็เสียเงินไปไม่ใช่น้อยเลยนะ เอออ๋อ พอดีว่ากูกับเอิญเนี่ย เรามั่นกันแล้วนะ
อ๋อ อืมอืมอืม งั้น มึงเอาไปอีกสองหมื่น แต่ มึงต้องออกไปจากชีวิตผู้หญิงคนนี้นะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ขอโทษนะที่รัก พอดีว่าโลกนี้ เงินมันสำคัญกว่าความรักเนี่ย
คนแปลกหน้าเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของฉัน ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องเฮงซวยแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
นี่นายเป็นใคร นายต้องการอะไรจากฉัน
เอ่อ ผมชื่อวิน ผมชอบคุณ
ชอบ แล้วนายซื้อฉันด้วยเงินเนี่ยนะ
เออ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
ไปตายซะ
โอเค ไม่เป็นไร แต่ผมจะทำให้คุณหลุดพ้นจากผู้ชายหน้าเงินให้ได้อะ
ฉันโกรธเขามาก แต่ฉันมองหน้าเขาแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูก
เออเออคือ เมื่อกี้คุณยังไม่ทันได้กินอะไรเลยอ่ะ ให้ผมพาคุณไปกินข้าวนะ
ให้ฉันไปกินข้าวกับคุณเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนอย่างคุณ แม้แต่วินาทีเดียว
เออเออ เออ ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปกอดคุณ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน
ยินดีครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ้นอนหน่อยสิคุณ ผมว่าคุณไปนั่งพักตรงนั้นดีกว่านะครับ
ค่ะ
เป็นไงดีขึ้นบ้างไหม
ค่ะ คุณชื่ออะไรนะคะ
ผมชื่อวิน แล้วคุณล่ะ
ชื่อเอิญค่ะ เมื่อกี้คุณหอมแก้มฉันทำไมคะ แถมยังให้เงินแฟนฉันอีก คุณทำแบบนั้นทำไม
ผมแค่บังเอิญไปเจอแฟนของคุณอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
นี่ครับ
มันนัดแฟนเอิญไม่ใช่เหรอวะ ผมก็เลยไม่อยากให้คุณถูกผู้ชายคนนั้นหลอก
แล้ววินรู้ได้ไงคะว่าเขาเป็นแฟนเอิญ
รู้สิ เรื่องของคุณผมรู้ทุกเรื่องแหละ
รู้ได้ยังไงคะ
บังเอิญ ที่ผมได้เจอคุณครั้งแรก
พี่คะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
คุณวินครับ มีสายด่วนจากคุณแม่โทรมาครับ เดี๋ยวลูกค้าคนนั้นเดี๋ยวผมดูแลเองครับ
โอเคครับ หลังจากที่ผมได้เจอเอิญในวันนั้น ก็ทำให้ผมตามสืบข้อมูลของเอิญจนได้มาเจอเอิญในวันนี้
อย่างนี้นี่เอง วินนี่แสบเหมือนกันนะเนี่ย
แสบยังไงอะ
ก็วินเอาเงินให้แฟนเอิญ ไม่ใช่สิ แฟนเก่าเอิญ
เพื่อพิสูจน์ให้เอิญเห็นไง ว่าผู้ชายคนนั้นไม่เหมาะสมกับเอิญเลย เขาทั้งเจ้าชู้และเห็นแก่เงิน สำหรับวินถือว่าคุ้มครับ ถ้ามันทำให้วินได้รู้จักกับเอิญ เราลองมาคบกันดูไหม